GoLike ไปที่ชอบ
สวัสดีครับผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ GoLike ไปที่ชอบให้ผมรายการที่จะพาทุกท่านไปที่ชอบก่อนมีโอกาสได้ไปนะครับ วันนี้ครับเราอยู่กันที่ Toyota จี ดี เอ็กซ์ นะครับตรงบางนานะครับ เราจะมาพาท่านไปรู้จักกับตัว Yaris ativ รุ่นปรับปรุงใหม่ครับ มีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยครับ ก็เริ่มตั้งแต่ที่ภายนอกกันเลยครับ ที่ปรับปรุงใหม่ครับก็มีในส่วนของกระจังหน้าด้านบนสีดำเงานะครับ นี่สไตล์โดดเด่นครับแบบมีเอกลักษณ์แล้วก็พวกวัสดุตกแต่งไฟตัดหมอกนะครับ นี่ก็จะเป็นสีดำวาวอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงวัสดุไฟตัดหมอกนะครับที่ปรับปรุงใหม่ขึ้นมานะครับ รวมถึงในส่วนของสเกิร์ตด้านซ้ายและขวานะครับ มาสู่นี่นะครับ ก็จะมีตัวเซตนี้เข้ามานะครับ สเกิร์ตด้านซ้ายและขวานะครับ ที่นำมาตกแต่งใหม่นะครับ รวมถึงสเกิร์ตด้านหลังนะครับนี่มาดูสเกิร์ตด้านหลังนะครับ ตกแต่งใหม่นี่ช่วงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของสปอยเลอร์นะครับ ซึ่งสปอยเลอร์เนี่ยก็แนววัยรุ่นครับ แนวตูดเป็ดนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกครับ รวมถึงล้ออลลอยครับ มาดูล้ออลลอยของเขานี่ขนาด สิบห้า นิ้วนะครับนี่ครับใช้ยาง Bridgestone Ecopia ครับหนึ่งแปดห้า หกสิบ สิบห้า นะครับ อันนี้ก็คือโดยรวมนะครับของทางตัว ativ รุ่นปรับปรุงใหม่ครับครับผมอีกหนึ่งส่วนนะครับของเจ้าตัว Yaris ativ นั่นก็คือหลังคาสีดำนะครับ ก็เป็นเหมือนแบบดูแล้วเป็นเหมือน panoramic sunroof นะครับมาเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านี่นี่คือภายในครับของ Yaris ativ นะครับนี่ก็เป็นพวงมาลัยหนังนะครับ เดินได้สีเทานี่สีเทาดำเทานะ มองให้เป็นสีเทานะนะครับ ก็ปรับมือนะครับ เป็นปุ่ม Push Start นะครับ อันนี้เป็นกุญแจนะครับของ Toyota นะครับเวลาซื้อเขาจะให้สองดอกสองดอกสองดอกอย่างนี้นะครับ แล้วก็หน้าจอ หน้าจอนี่หน้าจอเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเข้าดูก่อนนี่ดำเนินการต่อนะครับ ปิดวิทยุก่อน อันนี้เขาเขายังแรปไว้อยู่นะครับ เราก็กดเล่นก่อนเลย นะครับ หน้าจอก็มีฟังก์ชันใช้งานสบายๆนะครับ นี่เป็นส่วนของแอร์ นะครับ นี่อันนี้เป็นแอร์นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเบาลมหน่อยปิด ปิดก่อนนะครับ นี่มีเสียงมีเสียงกล้อง นี่ครับ มีกล้อง มีกล้องให้ด้านหน้านะครับ แล้วก็มีในส่วนของกล้องด้านหลังตรงนู้นนะครับ เห็นไหมครับ กล้องด้านหลังตัวนู้นเลยนี่ตัวนี้นะครับนั่นคือกล้อง นะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ มีพรม กล่องเก็บโห ที่เก็บของใหญ่มาก นะครับ มีสองช่อง นะครับ เป็นเกียร์เกียร์แบบขั้นบันได นะ เดี๋ยวเราไปดู ข้างหลังก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวปิดก่อน อ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูข้างหลังนะครับว่าเป็นยังไงนี่ข้างหลังก็นั่งได้ สบายนะครับ ข้างหลังกว้างขวางครับ มี ที่ ชาร์จแบต นะครับ เป็น ยู เอส บี นะครับ ก็เป็น ยู เอส บี ให้นะครับนี่ นะครับ มีให้สองตัวนะครับ เป็น ยู เอส บี มันยังไม่เป็น Type C Type อะไรนะ เห็นไหมเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดีกว่านะ นะครับ รอสักครู่นะครับ นี่จะเป็นตัวนี้เห็นไหมครับ เป็น ยู เอส บี ให้นะครับ อันนี้เปิดได้ นะครับ ด้านหลังก็ถือว่ากว้างขวางนะครับ ใครที่ เป็น เป็นแฟนอีโคคาร์แล้วอยากได้รถใช้งานดูแลบำรุงรักษาง่ายนะครับ ประหยัดนะครับ ก็ลองมาดูที่โชว์รูมครับ ลองไปขับดูเจ้าตัว Yaris เอ ที รุ่นปรับปรุงใหม่นะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
GoLike ไปที่ชอบ